ระหว่าง Toyota Hilux GR Sport คันนี้นะครับ เจอกับ Ford Ranger Wildtrak คันนู้น ดีเซลทั้งคู่ คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
เพื่อนๆเห็นพื้นหลังที่มันว่างๆอยู่เนี่ยไหมครับ มันแปลว่าเรายังไม่มีสปอนเซอร์นั่นเอง หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบว่าเรารับด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี product อะไรที่อยากลง แค่กดไลค์กับกด Subscribe คลิปนี้ไว้ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างมากเลยแหละครับ มาเริ่มที่สเปคคันแรกก่อนนะครับ Ford Ranger Wildtrak ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ สิบ สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ส่วนน้ำหนักตัวอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลกรัม ส่วนราคามือหนึ่งนะครับ ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นก็อยู่ราวๆ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท คันนี้คือ Toyota Hilux Revo GR Sport โฟร์ บาย โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สองจุดแปด ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ สองจุดสอง ตันนะครับ หรือว่าอยู่ประมาณ สองพันสองร้อยแปด กิโลกรัม และถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ กำเงินไว้อยู่ราวๆ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบแล้วครับ ไปฟัง sound check กัน
ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
ถึงเวลากันสักทีนะครับเพื่อนๆกับคู่นี้กว่าจะหารถได้นะครับ ไม่ใช่อะไรผมต้องบอกว่ามันใช้เวลาพอสมควรนะครับ กับเพื่อนๆที่เรียกร้องกระบะตลาดบ้านเราผมก็พยายามหามาให้เกือบครบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีรุ่นย่อยกว่านี้เยอะมากเลย แต่ว่ามันยากจริงๆนะครับ โดยที่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากลองมาวิ่งก็ลองติดต่อไลน์มาได้นะครับ ย้ำนะครับว่าวิ่งฟรีมีหลายคนทักมาถามมาถามว่าเอ้ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าเปล่าเลยครับ มาร่วมสนุกกันเฉยๆชิวๆเลย เดี๋ยวเราลองแบบน้ำจิ้มก่อนนะครับ เอา Wildtrak ธรรมดาลอง
สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง
โดนไหม โดนไหม จี อาร์ โดนหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนเขาค่อยๆขึ้น
He's coming, he's coming. Oh, come on, guys. โดนแล้วครับ อืม สูสีสูสี เดี๋ยวเพื่อนๆถามนะครับว่าใช้อะไรทั้งหมดใช้ขับสี่ออกตัวนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบลอง performance กำลังเครื่องยนต์ได้แบบไม่มี traction loss อะไรเห็นเห็นกันไปเลย และผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะไม่เชื่อผมเดี๋ยวผมจะลองไปขับคันนู้นด้วย สลับคนขับกันตามที่เพื่อนๆว่านะฮะ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปนะว่าสลับคนขับโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนธงเปลี่ยน track อะไรนี่มันเสียเวลามากนะ เพราะว่ากล้องทุกตัวมันเซตหันหน้าเข้ากันอย่างนี้ และด้วยเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับกับการถ่าย
สามสองหนึ่ง
ช่วงต้น ช่วงต้น Wildtrak มา พอกลางแล้วเริ่มโดนสวนครับเพื่อนๆโห ไปแล้วไปแล้ว อืม เดี๋ยวผมจะไปลองคันนู้นให้เพื่อนๆดูไป เดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นที่ประจักษ์ แต่จริงๆยังไงมันก็เหมือนกัน ผมจะบอกให้ว่าขับทางตรงมันไม่ได้ต้อง require ฝีมืออะไรเลยนะครับ พร้อมนะครับ
สาม สอง หนึ่ง
ไปแล้ว โดน บ๊ายบาย <laughs>
เรามาสรุปกันนะครับทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับ สอง คันนี้ ก็อย่างที่เพื่อนๆจะเห็นได้นะครับพอเปลี่ยนมาเป็นตัว Wildtrak ซึ่งมันเป็นตัวโฉมไม่ใช่ปัจจุบันนะเนาะด้วยน้ำหนักตัวที่น้อยกว่า Raptor นะครับมันก็จะทำให้ออกตัวตีคู่คี่กับ GR Sport ได้อยู่ค่อนข้างมาก ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Raptor โฉมปัจจุบันนะนะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังโดน GR Sport อยู่ดีนะครับซึ่งคันที่สามารถทำเวลาได้ดีที่สุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรหรือว่า quarter mile ก็ตกเป็นของ Hilux Revo GR Sport ทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าสาม วินาที ที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตามมาด้วย Ranger Wildtrak ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวลา สิบแปดจุดหนึ่งเก้า วินาที ที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยครับส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับสะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลยอย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ